ผมมีหลักง่ายๆอยู่สองอย่างฮะก็คืออันที่หนึ่งเราต้องมีกิจกรรมกับเขานะใกล้ชิดเขาอันที่สองก็คือเขาต้องทำการบ้าน หลักง่ายๆแค่นี้ตอนเด็กๆหลายคนไม่เข้าใจนะคิดว่าจะไปใกล้ชิดลูกตอนเป็นวัยรุ่นซึ่งผมมันผิดนะนี่คือประสบการณ์ของเอง ผมกับภรรยาคุยกันเลยว่าอย่างน้อยในช่วงเรียนอนุบาล เราต้องกินข้าวกับเขาฟังเขาเล่า เชื่อไหมครับว่าในกิจกรรมที่ฟังเขาเล่า พูดถึงครูพูดถึงเพื่อนเนี่ย มันเป็นการสร้าง bonding bonding คือความผูกพันเมื่อเกิดความผูกพันระหว่างลูกกับพ่อแม่ เชื่อไหมว่าตอนเขาเป็นวัยรุ่น เขาจะไปบ้านเพื่อนไปทำกิจกรรมอะไรก็แล้วไม่ต้องไปกลัว ความผูกพันหรือ bonding นี้ไม่ต้องไปกังวลว่าเขาจะติดยาเสพติด ไม่ต้องไปกังวลว่าเขาจะทะเลถลายไม่ต้องกังวลว่าเขาจะเสียคน ถ้าพวกเราสร้าง bonding ตั้งแต่สักอนุบาลจนถึงป ห้า ป หก ทุกอย่างจบเป็นคำตอบที่จบแล้วว่าทุกอย่างไม่ต้องไปกังวล และอีกเรื่องนึงคือเรื่องการทำการบ้าน ผมคิดว่าการทำการบ้านคือการแสดงความรับผิดชอบหรือวินัยของเด็ก เด็กถ้าเราเอาใจใส่ว่าเขาทำการบ้านนะไม่ต้องไปกังวลว่าเขาจะมารับผิดชอบใดๆนี่คือสองเรื่อง และเรื่องสำคัญคือเมื่อเขาเป็นวัยรุ่นเรียนหนังสือขึ้นมาในระดับมัธยม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องให้เขาเป็นตัวเขาเองเราต้องดูว่าเขา born to be เป็นอะไร เขา passion เป็นอะไร เราส่งเสริมไปในทิศทางที่เขาควรจะเป็น อย่าคิดว่าเขาเรียนเก่งแล้วเขาจะต้องเป็นหมอนะ ไม่ควรเลยนะ อันนี้คือจุดอันตราย ซึ่งผมได้รับการเรียนรู้จากตัวผมเอง ดังนั้นเขาอยากเป็นอะไรที่เขาคิดว่าในความเป็นตัวตนของเขาเราส่งเขาไป เขาประสบความสำเร็จแน่นอนครับ